สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็น LEGO ULTRAMAN นะครับตัวนี้เป็น ULTRAMAN ZERO นะครับผมเป็นตัว Zero เป็นตัวร่าง สีทองทองแบบนี้ร่าง gold นะครับผมก็ ในซีรีส์นี้ผมอุลตร้าแมนซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด 8 ตัวนะครับผมเนี่ย8ตัวแบบนี้เลยแล้วก็ตัวแรกนะก็เป็นสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยครับต้องมาแกะดูอีกทีว่าจะเป็นสีทองแบบในรูปจริงหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ตัวที่1นะผมด้านหน้าแบบนี้เลยครับมีมอเตอร์ไซค์มาให้แล้วก็เป็นตัวอุลตร้าแมนนะผม นี่ run number เลข1แบบนี้นะครับผม มาแกะกันเลยครับ มาลุ้นกันดูว่าจะทองหรือเปล่านะผมแต่คิดว่าน่าจะโอ้โห หัวเป็นสีทองครับแต่ว่าตัวชุดเนี่ย ชุด หุ่นจะเป็นออกสี ทองเทียนๆนะครับ นี่ในกล่องนะครับผม มีอะไรมาให้อีกนะครับผม นี่ครับเป็นตัวมอเตอร์ไซค์นะผมแยกมาแบบนี้เลย ก็ประกอบแล้วกันครับ นี่ มอเตอร์ไซค์แบบนี้นะผม แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์มาให้นะผมเนี่ยสติกเกอร์ น่าจะติดรถนะผมตัวสติกเกอร์แบบนี้ หรือเปล่านะผม เป็นสติกเกอร์ติดรถนะครับ ก็ตัว LEGO ULTRAMAN นะครับ ตัวนี้เป็น Zero นะครับผม นี่ ต้องบอกว่าหัวทองแบบทองจริงๆนะผมทองมันทองสวยเลยนะครับแต่ว่า ตัวเลโก้เนี่ยที่เป็นลำตัวเนี่ย อาจจะไม่ใช่สีทองนะครับผม จะทำสีเพิ่มเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันมีลวดลายแบบนี้นะครับผม ไม่เป็นไรผมเราจะมาประกอบกันก่อนนะครับ ก็ ใส่แขนนี่ ตัวนี้ผมว่าถ้าทำสีเพิ่มเนี่ย น่าจะสวยขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าทำสีเพิ่มเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยจะทำยากนะเพราะว่ามันจะมีการ ลวดลายอยู่แล้วนะครับผม ใส่มือนะครับนี่ครับหัวอุลตร้าแมนนะครับ ตัวหัวเนี่ยไม่ได้มีปกติในเลโก้จะมีหัวเล็กๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีนะครับจะเป็นหัวสำเร็จแบบนี้เลย เสียบเข้าไปนะครับผม นี่ มันดูแบบ หัวมันดูเล็กไปนะครับผม เล็กๆแปลกๆนะครับ ก็ อันนี้ โหเป็นเหมือน ชุดนะครับ นี่ ใส่หัว แล้วก็ มีปีก ต้อง กลับนะผม นี่ อันนี้เป็น นี่ครับมีอาวุธมาให้นะผมก็ถืออาวุธเป็นดาบนะครับ นี่ สวยๆนะครับผม คือทั้งหมดเนี่ยผมยอมเลยว่าหัวเนี่ย สวยจริงนะผมรายละเอียด detail คือแบบดีนะครับสังเกตไหมครับมีดวงตาแล้วก็มีการลงสีแต้มตรงนี้ ชัดเจนนะครับเป็นสีทองแบบทองอร่ามนะครับผมแต่ว่าลำตัวเป็นทองเทียนนะครับ มอเตอร์ไซค์ คือชุดเลโก้เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่า อยากจะได้ตัวอุลตร้าแมนนะครับผมแต่ว่า รถเนี่ยถือได้ว่าเป็นของแถมนะครับ นี่ อุลตร้าแมนนะผมใส่ปีกเข้าไปนะครับผม ก็ ดูแบบเท่แบบแปลกๆนะครับตัวอุลตร้าแมนตัวนี้ ต้องบอกว่า แอบเสียดายนิดนึงผมถ้าทำลำตัวให้เป็นสีทองนะผมคือมันจะ perfect นะครับผม แต่ว่า ยังไงก็ต้องมองต้องทำสีเพิ่มนะผมแต่ว่าตอนนี้สีผมหมดนะครับก็น่าจะ ต้อง ไม่แน่ใจจะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่านะผมก็ประมาณนี้ครับส่วนสติ๊กเกอร์นี้ ติดกับตัวรถ ไม่ได้เหมือนกาวมันจะไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับแปะเข้าไปแบบนี้นะผม ติดสองฝั่งโอเคครับผม เรียบร้อยนะผมตัวมอเตอร์ไซค์กับตัว เอาจริงๆมันแทบจะไม่เข้ากันนะผมคือแบบในกล่องเนี่ยถ้าแบบทำตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยแต่มันก็ ถ้าราคา 25 บาทแล้วได้ตัวนี้ตัวเดียวมันก็ไม่คุ้มผมได้มอเตอร์ไซค์เหมือนมอเตอร์ไซค์แถมมากนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว ULTRAMAN ZERO ร่างสีทองนะผมซึ่ง ทองแค่หัวนะผมต้องบอกว่าทองแค่หัวลำตัวไม่ได้ทองนะครับแต่ว่ารายละเอียด detail ต่างๆคือให้มาดีนะผมเนี่ยมีการแบบทำลวดลายต่างๆคือชัดเจนนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับก็ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า ไว้ติดตามกันตัวที่2นะครับผมจะเป็นตัวอะไรนั้นสำหรับซีรีส์อุลตร้าแมนซีรีส์นี้ก็มาคอยติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับผมคลิปนี้ก็จากกันไปกับตัวอุลตร้าแมนนะครับผมซีโร่นะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ